เดี๋ยวก่อนคุณเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งไปค่ะ
ตั๊ก นี่มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ที่รักมันอาจจะฟังดูไม่น่าเชื่อนะแต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยฉันเพิ่งโดนลิฟต์เนี่ยดึงชุดฉันหลุดไปหมดเลยอะ
นี่คุณล้อผมเล่นหรือเปล่าเนี่ย
งั้นถ้าคุณไม่เชื่อเนี่ยคุณดูนี่นะ
อ้าวคนสวยผมว่าคุณรีบไปหน่อยหรือเปล่านี่ถ้าคุณมีเวลาเนี่ยอย่าลืมโทรหาผมด้วยนะ
อะไรวะเนี่ย
เดี๋ยว ตั๊กไอ้นี่มันเป็นใครอ่ะ
ที่รัก ฉันไม่รู้เรื่องนะฉันไม่รู้ว่าเขาเป็นใครอะ
ฮะ ที่รักเหรอ นี่แกเป็นแฟนเธอเหรอหรือว่าเป็นผัว
ทำไม แกมีปัญหาอะไรปะ
โอ้โห ขอโทษนะคือผมก็ไม่รู้ว่าเธอมีแฟนอยู่แล้ว
หมายความว่าไงอ่ะ
มันก็ไม่หมายความว่าไงหรอก คือเธอบอกผมว่าโสดอ่ะ ผมก็เลยเล่นด้วย
อะไรนะ
เงียบไปเลย
เอ้ยใจเย็นๆพี่ชาย คือเราสองคนเนี่ยไม่ได้มีอะไรเกินเลยหรอกเชื่อใจได้เชื่อใจได้ แต่จะว่าไปเนี่ยถ้าผมรู้ว่าเธอมีแฟนนะ ผมไม่ยุ่งด้วยหรอกเธอนั่นแหละมาอ่อยผมก่อน ผมสาบานได้เลย
สาบานเหรอ งั้นแกกล้าสาบานไหมล่ะว่าเรื่องที่แกพูดเนี่ยมันไม่ใช่ความจริง นี่แกเป็นใครกันแน่ แล้วเอาชุดฉันไปได้ยังไง ที่รัก เรื่องที่มันพูดเนี่ยฉันไม่รู้เรื่องกับมันจริงๆนะแล้วฉันก็ไม่รู้จักมันด้วยซ้ำอ่ะ ที่รักฉันโดนลิฟต์เนี่ยดึงชุดของฉันไปจริงๆนะ
หุบปาก เลิกแก้ตัวได้แล้วตั๊ก นี่ตั๊กแอบมานัดเจอแกกี่ครั้งแล้ว
ก็ไม่เยอะหรอกแค่อยู่ด้วยกันแค่ 2-3 ครั้งเองแต่จะบอกอะไรให้นะ แม่งโคตรฟินเลยอะ แกเข้าใจใช่ไหมว่าฉันหมายถึงอะไรน่ะ
แกไอ้ตอแหล เฮ้ย นี่คุณจะทำอะไรอ่ะ
จะไม่มีงานแต่งของเราเกิดขึ้นอีก โชคดีนะตั๊ก
ที่รักไม่เอาแบบนี้นะ
เลิกยุ่งกับผมได้แล้ว
ที่รัก ที่รักคุณฟังฉันก่อนนะคือว่าฉันเนี่ยไม่รู้จักผู้ชายที่อยู่ในลิฟต์จริงๆ เธอมาทำอะไรที่นี่อ่ะ
สวัสดีค่ะ ว่าแต่เรารู้จักกันเหรอคะ
เดี๋ยวได้รู้จักแน่ เธอใช่ไหมที่เป็นคนวางแผนทำให้ฉันกับไฟต้องเข้าใจผิดกันอะ
นี่ตั๊กอย่าเสียมารยาทกับแขกแบบนี้ได้ไหม
วางแผนเหรอคะ ฉันจะวางแผนได้ไงคะ ในเมื่อเราไม่เคยเจอหน้ากันมาก่อนเลยนะ
ตอแหลก็เธอนั่นแหละที่เป็นคนกดลิฟต์ให้ดึงกระโปรงฉันหลุดอะ
<laughs> เดี๋ยวก่อนนะคะ ฉันว่าคุณเข้าใจผิดแล้วล่ะค่ะ ฉันมาแค่ชั้นหนึ่งแล้วฉันจะกดลิฟต์ขึ้นชั้นบนทำไมอะคะ แล้วอีกอย่างนะคะ วันนี้ฉันยังไม่ได้ขึ้นลิฟต์เลยด้วยซ้ำ ฉันว่าคุณจำคนผิดแล้วล่ะค่ะ
เหรอ แต่ว่าหน้าตาแบบนี้เนี่ยมีแค่คนเดียวฉันจำไม่ผิดหรอก
เลิกพูดจาไร้สาระได้ละ นี่คุณจะมาแก้ตัวอะไรกับผมอีกอะ คุณรู้อะไรปะ ผมโคตรเสียใจเลย ที่ทิ้งเยลลี่แล้วมาคบกับคุณอะ ทั้งๆที่เยลลี่ไม่เคยคิดจะนอกใจผมเหมือนคุณด้วยซ้ำผมจะกลับมาคบกับเยลลี่และผมไม่อยากฟังอะไรจากคุณอีกแล้ว
ไฟคือว่า
เยลลี่ครับ
คะ
จะเป็นอะไรแม่ถ้าผมอยากชวนคุณไปเดินเล่นข้างนอกหน่อยอะ รอให้ตั๊กเก็บของออกจากบ้านผมไปก่อนแล้วกัน นี่กุญแจบ้านนะ ผมให้แม่บ้านมาทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว และอีกอย่างหนึ่ง ผมไม่อยากเจอหน้าคุณอีก ตลอดชีวิต ไปกันเถอะครับ
บ๊ายบายนะคะ
อืมจริงๆผมอยากช่วยคุณนะครับแต่มันต้องขออนุญาตก่อนถึงจะเปิดได้อะ
ก็ได้ แล้วถ้าแบบนี้ล่ะ
โอ้แบบนี้ไม่ต้องขอเลยครับเปิดได้เลย <laughs> คล่องเลยทีนี้
เปิดช่องนี้ให้ฉันดูหน่อย
ได้ครับ
คนนี้เขาเป็นใครอะ
อ่าคนนี้เขาเป็นบาร์เทนเดอร์อยู่บาร์991อะครับ
บาร์เทนเดอร์เหรอ
ใช่ครับชื่อโอโซน
ไอโอโซน แก
โอ้ย
นี่ ฟังฉันนะไอ้บาร์เทนเดอร์สารเลวแล้วก็ใช้สมองอันน้อยนิดของแกเนี่ยคิดตามฉันด้วย แกต้องอธิบายเรื่องทั้งหมดให้ฉันฟังเพราะถ้าแกไม่อธิบายเนี่ยฉันสาบานเลยว่าฉันจะตามจองล้างจองผลาญชีวิตแกไม่สงบสุขแน่นอน
โอ้ยโอเค ใจเย็นก่อนสิอุ้ยตาฉัน อุ้ย เรื่องทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นเนี่ย เป็นเพราะว่าเขาจ้างให้ผมทำแล้วก็เก็บหลักฐานทั้งหมดอ่ะ
เยลลี่เหรอ แล้วแกจะทำตามที่เขาบอกทำไม
เอ้ยก็เขาให้เงินผมเยอะอะ เฮ้ย คือ ผมอยากได้เงินอ่ะคุณเข้าใจไหม คือ ผมมีแฟนอยู่แล้วแล้วก็อยากได้เงินสักก้อนเนี่ยไปซื้อแหวนให้กับเธอ แล้วก็ดูดิผมก็เป็นแค่บาร์เทนเดอร์กระจอกกระจอกอ่ะ ถ้าไม่รับงานเขาเนี่ยผมจะเอาเงินไหนไปซื้อแหวนอ่ะ
แล้วแกคิดว่า ลูกผู้ชายมันควรจะทำแบบนี้เหรอ
แล้วผมมีทางเลือกที่ไหนเล่า
แกลองคิดดูนะ ถ้ามีคนมาทำกับแฟนแกแบบนี้นะแกจะยืนดูเฉยๆแล้วดูเธอร้องไห้อย่างนั้นเหรอ แกไม่เข้าใจหรอก ว่าการโดนแบบนี้เนี่ยมันเจ็บมันทรมานแค่ไหน งั้นเอางี้ไหม ฉันจะไม่บอกเรื่องนี้กับใคร ถ้าแกช่วยฉันเอาคืนเยลลี่ แต่ถ้าแกไม่ช่วย ทั้งชีวิตคู่แล้วก็งานของแกเนี่ยจบแน่ จะช่วยหรือไม่ช่วย
ผมมีทางเลือกที่ไหนแล้ว ช่วยก็ได้
ดิว
เดี๋ยวครับ
แล้วก็ขอโทษด้วยละกันที่ทำให้แสบตา
โอ้ย เสียลูกแบดบอยกูหมด
รีบเป็นอะไรวะเนี่ย อย่าบอกนะว่าแผ่นดินไหวอีกแล้วอะ นิ่งไว้ สวัสดีค่ะมีใครได้ยินฉันไหมคะ
สวัสดีค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
คือว่าตอนนี้ฉันติดอยู่ในลิฟต์อะค่ะ
โอเคค่ะ รับทราบแล้วค่ะ
คุณมาช่วยฉันออกไปหน่อยได้ไหมคะ
คงไม่ได้หรอกค่ะ เพราะว่าคนเร็วๆอย่างเธอเนี่ย ควรโดนขังให้ห่างจากคนอื่น
ตั๊กนี่ตั๊กเหรอ ตั๊กนี่แกใช่ไหม
แล้วเธอว่าไงล่ะ เธอคิดว่าฉันควรทิ้งเธอไว้แบบนี้ดีไหม
ตั๊กนี่แกจะเล่นแรงเกินไปปะเล่นแบบนี้มันไม่ตลกเลยนะ
ก็ไม่มีใครขำนี่ เยลลี่ เกมมันจบแล้ว แต่หลังจากนี้มันคือของจริง
ตั๊ก
เธอมีเวลาแค่10 วิในการตัดสินใจ
ตั๊กอย่าทำแบบนี้เลยนะฉันขอร้องแหละ
10
ตั๊กอย่าทำแบบนี้เลยนะ
9
ไม่นะตั๊ก
8
นี่เธอคิดจะทำบ้าอะไรเนี่ย
7 6
โอ๊ย นี่แกเป็นบ้าอะไรเนี่ยคอยดูนะถ้าฉันออกไปได้ฉันจะทำลายชีวิตแกไม่ให้เหลือชิ้นดีเลย
5 4
โอเคฉันขอโทษฉันขอโทษตั๊ก
3 2
ก็ได้ฉันถอดก็ได้
ดีมาก game over ชีวิตของเธอจบแล้ว